สวัสดีค่ะ นี่เป็นผล test นะคะการ์ดจอนะคะ MSI นะคะ ตัวนี้จะเป็น GTX 1060 3 กิกนะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ต้องต่อไฟเบอร์ 6 pin นะคะ เพจด้านข้างตัวนี้ไม่บิ่นไม่งอนะคะ เนี่ยค่ะ SN ด้านหลังก็ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสลงท้ายด้วย 0508 นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นการ test 3D Mark นะคะ เป็นการรีดประสิทธิภาพการ์ดจอนะคะให้ test ให้กับลูกค้าชื่อเซคุกยูนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งซื้อมาผ่าน Shopee นะคะ test 3D Mark นะคะ ภาพไม่กระตุกภาพไม่ลายไม่หน่วงนะคะตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ปกตินะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ